น้องดูหอย โอ้ยวันนี้อากาศร้อนจัง ใช่ วันนี้ก็อากาศร้อน เราซื้อไอติมกันไหมล่ะ ไม่ต้องต้องซื้อ พี่มีวิธีให้ทำไอติมได้ ทำไมอ่ะ เสียเงินไหม ไม่ไม่เสียเงินหรอก ฟรี เราไปทำกันเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนวัดไผ่ล้อมอินทอุทัย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดารินค่ะ ชื่อเล่นชื่อ ดานินค่ะ อยู่ชั้นอนุบาลสามค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิเชยธิดาสือบำรุง ชื่อเล่นชื่อน้องปานว่าอยู่อนุบาลชั้นอนุบาลสามค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบีเด็กหญิงทันชนกปิยัตมากค่ะ ชื่อจริง ชื่อจริงชื่อน้องบีเอ็มค่ะ อยู่ชั้นอนุบาลสองค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อแกะหนูชื่อเด็กหญิงพี่ละวันตรีนะคะ ชื่อชื่อเล่นชื่อว่าแก้วใสนะคะ อยู่ชั้นอนุบาลสามค่ะ เรามาทำไอศกรีมหวานเย็นกันค่ะนำอุปกรณ์กันนะคะ มีเกลือ มีน้ำแข็ง มีมอสซาเล่มีช้อน มีแก้ว มีน้ำส้ม เพื่อนๆอยากกินไหมคะ ขั้นตอนที่หนึ่งใส่เกลือค่ะ เมื่อกี้ใส่ช้อนไปแล้ว ห้าช้อนครบครบแล้วครบห้าช้อน และคนค่ะ คนแก้วใสคน คนแก้วใสคน ขั้นตอนที่สองใส่มอสตาเล่ค่ะ กดให้แน่นๆเลยค่ะ ขั้นตอนที่สามใส่น้ำส้มค่ะ แล้วใส่ใส่น้ำส้ม
ใส่ในนี้
โอเค ไม่ไม่ ใส่เลย พอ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 แก้มใส่พอ ขั้นตอนที่สองเขย่าค่ะ ไม่ไม่เขย่า ว้าวใกล้ได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ว้าวเพื่อนๆดูสิ
น้ำน้ำ
น้ำกระเด็น ค่ะ ตักเลยค่ะ เหลียกที่เหลือ อร่อยมากค่ะ เยี่ยม บ๊ายบาย
นอกจากความเค็มที่นำมาปรุงอาหารแล้ว เกลือยังมีคุณสมบัติที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึง นั่นก็คือ เกลือสามารถดูดความร้อนและเพิ่มความเย็นได้ ลองเอาคุณสมบัติพิเศษของเกลือมาโกงเวลา แช่แข็งให้น้ำเย็นเจี๊ยบได้ในชั่วพริบตากัน
มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที อร่อยมากค่ะ เยี่ยม บ๊ายบาย